นี่เป็นบรรยากาศรอบๆสุสานนะคะ ในตอนกลางวันนะ ในตอนกลางวัน ถึงแม้ว่าเราจะมาอยู่ในที่ที่ เป็นบรรยากาศของสุสาน ซึ่ง ทุกคนก็รู้ว่า ในสุสานก็จะมี การฌาปนกิจการ เผาร่างของผู้เสียชีวิต แล้วก็จะคิดเลยไปถึงว่าเออก็ต้องมีดวงวิญญาณเนาะเออก็ต้องมีผีเนาะอย่างเงี้ยเป็นเป็นความเชื่อของเราที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่าในป่าช้าก็ต้องมีผีนะ แต่ ถามว่าแล้วตอนกลางวันน่ะมีไหมอ่ะ ก็น่าจะมีนะแต่ทำไมเราถึงไม่กลัวล่ะ ก็เพราะว่ากลางตอนกลางวันน่ะเรามีแสงเป็นตัวช่วย เรามีแสงสว่างเป็นตัวช่วยเราถึงได้ไม่กลัวเห็นไหม ตอนกลางวัน ไม่ได้น่ากลัวเลย มีเสียงนกร้องลมพัดเอื่อยๆเสียง ใบไม้ร่วงเป็นปกติ เหมือนกับไม่ใช่ในบรรยากาศที่ วังเวง ไม่ใช่บรรยากาศที่ เอ่อเป็นสุสาน เหมือนกับเราอยู่ที่ใดที่หนึ่งของโลกใบนี้ที่ไม่ได้มีความกลัวปะปนอยู่เพราะนั่นคือเรามีแสงสว่างอยู่รอบๆตัวเรา นะคะ แล้วเราลองมาตรงนี้อีกทีหนึ่งตอนที่มีความมืดหรือตอนกลางคืนนะเดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะมาที่นี่อีกทีหนึ่ง ไม่ได้เข้ามาในที่แบบนี้นะคือแค่มารอบๆหรือว่าเดินผ่านๆน่ะเราจะรู้สึกถึง ความวังเวง ไม่กล้าหรอกที่จะเข้ามาแบบเนี้ยเพราะว่าเรามีความกลัว อ่าทีนี้ก็จะเป็นข้อคิดตามมาคือ ความกลัวเกิดจากอะไร ความกลัวเกิดจากความมืด ในความมืดเกิดจินตนาการ จินตนาการเกิดการหลอกตัวเอง เสียงใบไม้ร่วงเราจะหลอกตัวเองว่าอุ๊ยผีหรือเปล่ากิ่งไม้ร่วงอุ๊ยผีขว้างมาหรือเปล่าอุ๊ยผีหลอกหรือเปล่าแม้กระทั่งเราเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างตรงนู้นน่ะที่เป็นต้นไม้อะ ถ้าเราเห็นเงาของต้นไม้ตะคุ่มตะคุ่มนะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนั่นผียืนอยู่หรือเปล่า เราจะคิดแบบนี้เราจะหลอกตัวเองแบบนี้ เราจะกลัวในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่อยู่ในความมืด แต่ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะมีแสงสว่างเราทำไมถึงไม่กลัวเพราะแสงสว่างทำให้เรา มองทุกอย่างชัดเจน เราไม่ได้มีจินตนาการเรามองทุกอย่างชัดเจนด้วยตา เราไม่ได้มองด้วยใจเราไม่ได้มองด้วยความรู้สึกแต่ถ้าเมื่อไรที่มีความมืด เราเห็น ทุกอย่างไม่ชัดเจน เราเห็นทุกอย่างในความมืดเราเห็นความ กลัวอยู่ในความมืด เราเกิดจินตนาการ แม้กระทั่งนี่เงาตรงนั้นนะ ตรงคุ้มๆตรงนั้นนะ ถ้าเป็นกลางคืนเราจะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เราจะรู้สึกว่า อืม มีอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นไหม แล้วเราก็จะหลอกตัวเอง ไม่ต้อง ไม่ต้องบอกว่ามายืนกันอยู่คนเดียวหรอกค่ะ มายืนกันอยู่สี่ห้าคน เราก็ยัง ยังจะกลัวนะ เราก็จะหลอกกันเองเนี่ย เอ้ย ตรงนั้น ตรงนู้นดูสิ ตรงนี้ดูสิ ตรงนั้นเป็นเงาใครมายืนตรงนั้นหรือเปล่า เฮ้ย ผีหลอกหรือเปล่าเนี่ย เราจะหลอก หลอกกันเองในความมืด เราไม่แค่หลอกตัวเองนะ เราจะหลอกเพื่อนเราด้วย ให้กลัวในความมืด แต่ณเวลาที่เรามีแสงสว่าง เราไม่กลัวใดๆทั้งสิ้น ต่อให้มายืนอยู่คนเดียว มานั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวัน เราก็ไม่กลัว เพราะเรามองทุกอย่างชัดเจน ด้วยตา นั่นคือต้นไม้ นั่นคือพุ่มไม้ นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสัมผัสได้ด้วยตา แต่ถ้าเมื่อเรา เมื่อไรที่เราสัมผัสด้วยความรู้สึกแล้ว เราจะหลอกตัวเอง เราจะกลัว คนเราหลอกตัวเองเสมอในความมืดนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาตรงนี้อีกทีนึง ในตอนกลางคืนจะไม่เข้ามาตรงนี้นะ เข้ามาไม่ได้นะคะ ตรงนี้เขาจะปิด ก็จะมารอบๆ บริเวณรอบๆ แค่บริเวณรอบๆ เราก็จะรู้สึกว่ามันเกิดความวังเวงแล้ว พอผ่านตรงนี้เราจะรู้สึกว่า เออ วังเวง ยิ่งขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ ใครจะตามเรามาไหม ใครจะกระโดดซ้อนท้ายเราไหม เราจะรู้สึก เพราะฉะนั้นนะคะ อ่า สิ่งที่ให้ข้อคิดในวันนี้คือความสว่างกับความมืด แล้วมันจะ อ่า มาเป็นคติสอนใจให้เรานึกถึงคำว่าสติกับคำว่าขาดสติ ทุกทีที่มีแสงสว่างเราจะเหมือนคนที่มีสติ แล้วถ้าเมื่อไรที่มีความมืดเราก็จะเหมือนขาดสติ เปรียบเทียบกันได้แบบนี้นะคะ